สวัสดีท่านด้วยนะตอนนี้อยู่กับ
กด skill มา
อาชิน ซึ่งราชีพในบ้านไม่ได้เพราะมันมีวงแล้วมันใช้ยาก ได้อยู่ ไม่ได้ ยากมาก
เอาไงวะ
อาเซียนหลุดนะตอนนี้อยู่กับ นีดแล้วก็นนท์นะจ๊ะ เอ้ยมันหายไปไหนวันนี้
อาจารย์ด้วย
เดี๋ยวกูลากมาไกลๆครับ
หมุนแม่มันหมุนไม่ตลอดอ่ะโอ้ย เล่น
นี่ไง
อย่า ผมก็จะฟาร์ม ไง
นนท์เขาจะ
สวัสดีครับ
ความ ทำไมกูชอบเจอ
ระยะนี้
แน่ตอด
คนหลุดวะเนี่ย
ตอดกัน รัวๆเลย
ชินน
ขี้จะหักแล้ว
ไม่ มันไม่ลาให้กู
ก็หยุดแล้ว
แปด เฮ้ย เนทมันกี่ตัวมึงดูด้วย
ตายไป โอ้โหสอง
เฮ้ยได้หมดแล้วเนี่ย
กูบินเล่นอ่ะกูไม่รู้อ่ะ เอาไปไหน
ตัวท่าหนึ่งมึงดิท่าหนึ่ง
เอาแม่งไม่นี่
มึงท่าหนึ่งไม่โดน
<laughs> อะไรกะไว้แล้วให้โอได้
ไม่ได้ซับเลยวะ
กูเนี่ยไม่ได้คิวมันได้คิวนึง แล้วตอนไหนวะไม่รู้เรื่องเดินเดินอยู่ก็ได้
กูไม่ได้ซับหาเลย
เอาอะไร
เข้าไม่ใช่เอา
แล้วแต่ แล้วแต่
เปิดเลยนน
บินมาแล้วอ่ะ
เลยเหรอ
เอาเผื่อปล่อยสตันเอา
ทำเชี่ยอะไรอีกนะไทย
เชี่ยนี่ มันกูขอ
มีเล่นอยู่
ดำเจ็บอีกนะไอ้สัตว์
อาเกียไปเลยอาเกียไป
กูมาละ ตันไหม
ตันไม่ถึงนะมันสั้น
ลาดกูอีก
เมื่อกี้เวาไปพุ่งอยู่ดีเผลอปล่อย
ลาดกูอีก
ไม่ได้ล้ากูมาแก๊งกูต้องได้
ลาดไอ้สัตว์
ไก่มา เข้าดินน
พ่อมา พ่อมา
เกมนี้แม่งเล่นเป็นงง
พ่อมันมา
โอ้ยนนอะไรเนี่ยอยากได้มาก
ขอได้ไหม
ไม่ให้
ถ้าได้จะเอา
ทำตัวเชี่ยมาก
หัวอีกเลยเหรอ อติเลยเหรอ
ไม่
นี้ไทยเดินมาทางนี้
ตายเข้าของ
กูต่อเล่นอยู่ พี่มันฟันไม่เข้าเลย
วิ่งตามไม่ทันไงไอ้มึงแตกไปไหน
หิว นั่งหิวอยู่คนเดียว
ตันให้แล้วนิด
ปิว
ได้ด้วย
ยืนดู
เอาสมัยสมัยขึ้น
มึงทิ้งกูมึงทิ้งกู
กูไม่ได้ทิ้งมึงกูหาทางเอาตัว กูหาทางรอด
ทำตัวเชี่ยมาก กูเห็นแล้วว่ามึงกะจะล้านด้วย
อ๋อมันเห็นนี่หว่าซ่อนในดงไม่ได้มีใช้ไปแล้วอะ รู้สึกจะใช้ไปรอบนึง
เอ้ยโอ้ กูไม่ช่วยนะ
แล้วไปตายไปตายไปตายแล้วค่อยเข้า
ต้องปล่อยต้องปล่อย
แล้วเข้าเลยเข้าเลย
เอาเลยเหรอ เดี๋ยวนะ
บักควายสตัน
เอาวะล่ะครับพุ่งไปดิครับ
โหดี
โอ้ บับ
เอ้ยไม่โดนเฉย
ไอสัตว์กูเอาเอง
ไอ้กูเอาเองนนท์
มันคือของกู
ของกูนนท์
ไม
ไม่เอ็นนี้สว่ย
กู
ของนี้
เอานนท์ตายแจก
กูก็ตาย
แจก มันคิดเรื่องแจก แจกแล้วไปวะไปวะ
ไว้เนี่ย
ไม่ใช่ดิวมันอาเซียนี่หว่าโอ้ชื่ออะไรวะ
แพ้
All Kingdom
แพ้
กูเสิร์ฟให้มึงวันนี้
ไม่รู้สึกปี
บินเล่น <laughs> ท่าบินน่ารักว่ะ ดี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  โอ้สวัสดีเพื่อน โอ้มันเยอะว่ะ นี่ขี้เลื้อน
อ๋อกระโดดข้าม
กระโดดเข้าไปไม่ได้
กระโดดไม่ข้าม
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยอาเซียกลับแล้วสเต็ปเพนหน่อยอาเซีย
ไอ้พันว่า
วิ่งมา
ไอ้ ไอ้มันสเต็ปไอ้นิดดีว่ะ
ด้วย มันคือของกู
ใช่อ่ะนนท์
ไม่ไอ้เหี้ยแฟนเลยเหรอวะ
กูเดินอยู่นิ่งๆกูเดี๋ยวกูก็ได้แล้วนนท์เนี่ยในเนี้ยปึ้ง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 
แต่ว่าคน
เอออะไรวะ
แล้ว กูทำ damage ไม่ได้
หิวคิวจริงๆเลย สวัสดีครับ เล่นเหมือนโดดเนี่ย ยังไงวะ อาเซียมันเผลอ
เดี๋ยวเธอเรียกโอ้
นนท์แล้วมึงวางวงอะไรของมึง
อุ้ยได้ด้วย
เต้นกันมันเลย เอา
น้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
โชว์ไก่เหรอไอ้นี้ดีกว่า
My God เดี๋ยวกูพุ่งเข้าไปเดี๋ยวกูจะจับโซน่าให้ดู
สเต็ปการเล่นอาเซียของ
เป็นแย่ละไม่โปร
ไปแล้ว
ไอ้นนท์แค่นี้ก็ต้องกดอันติเหรอ ไก่วะ
ทำไมอ่ะ
แทงป้อมมาเลย
เก่งนะครับเก่งกว่าไทยขี้เลื้อนนะฮะ
ไก่อะครับ ไก่ไก่กับมึงไก่ ซับมึงยังน้อยกว่ากูเลย
เก่งกว่าน้องไทยขี้เลื้อนนะครับผม
ตายทั้งสามแจกมา
ได้
แน่แน่แน่
หาย
อย่าโอกขี้เลื้อนอีกคนเอา ไอ้ขี้เลื้อนเลยสัส
เรื่องของพี่ของพี่ครับ อันโดนนะ
กูไม่มีตัน พูดแรง
อะไรของโอเนี่ย
ไม่มีกระโดดเลยอย่าอกอีกนี่มัน
เข้าไปที่อก
เชี่ยลาอีกแล้ว ทำตัวเด็กต่อว่าเลย
หนุก
ขี้เลื้อนไง
ยังไม่ยอมโดน อันตีอาเซียอีกแล้วรอบนี้ ตอบเลยนะ จะโอ้
An ally has been slain.
นี่ขอบูแล้วกัน อยู่ไหมไอ้ขี้เลือดอย่านะ
มึงจะสู้คนมีสไตล์เหรอ
อย่า นี่กูใช้บูนี่
เลย
ไม่ บังอาจมากนี่ขี้เลือน
โดนลาด
ทีมตอนนั้นกูต้องได้ไม่ อัพเลยก็
เราตรงนี้ตรงนี้ อาเซียก็คือ เฮ้ยนนจะ
นิดไม่ต้อง
สู้คนมีไม้
นิด เดี๋ยวกดอันติล้านแม่ง
ไอ้กูรู้แล้วว่าปลอมเป็นหมา
ไปครับ
แม่งเหมือนเหรอวะ
เดี๋ยวก็จะไปครับ
ไม่รู้
หมาแม่งเปลี่ยนไป อยากฟาร์มหมาด้วย
เงียบดีนี้ขี้เลือน
มีคนเชื่อสักคน เป็นหมาเลย
เฮ้ยหมาฆ่าหมาเลย
มันรู้ตัว
เอาเสียทำอะไร นั่งโชว์ไก่คนเดียว
ชื่อกด ดูด้วย
กดชิวเลยเหรอ ไหวไหมมึงอะ
ลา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 ข้อหนึ่ง
ไหวไหม ขอโทษด้วย
จะเก็บอะไรดีวะเก็บแอสอะ
เก็บไม่ได้แล้ว
อ๋อไม่รู้กูเป็นใคร
เก็บคนใหญ่แต่ไม่โดนใครเลย
อ้า
ไปซอนยา
วิ่งเร็วอ่ะ
แอนมันทำอาหารนะ
เอามันไล่กูคืนแล้วอ่ะ ให้คนดีคนดี มันลากยากที่หายไปตอนนี้
ทำไมกูอีกแล้วมันเป็นเที่ยอะไรกูมึงบอกกูสิ
เป็นหมาไง
นั่นแหละ กี่สัปเดียวก็
เอ้ย
ฟาร์มหมา
เอ้ยเก็บนี้เก็บนี้พี่ทัน
ไม่ยีมันเบากันวะ
อะไรนะอาเซีย
มึงพลาดแล้วที่ตั้งโลกเลยไม่ตั้งไฟกูทำไปละ
อะไรวันนี้เอาก็ไม่ได้
อย่าบ่นนี้ไทยขี้เลือน
เงียบดีนนขี้เลือน
เลื่อนนิดเดียวโดนมดกัดก็ตายแล้วมึงอะ
โอ้
มึงจะสู้คนมีสไลด์เหรอยา
ไม่เท่าไหร่หรอกกูบินได้นะเว้ย มดอะไรต่างๆกู
มดบินไงสัตว์ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อันเดียวแม่งแฟดไปแม่งอันติแล้วก็แฟด
ให้กูช่วยไหมไม่เอาแล้วกันกูปล่อยมึงตาย
ตอนนู้นแม่งใจนักสู้
เข้าเลยว่ะ มันใจนักสู้อ่ะ สกอร์ห่างขั้น
แม่ง 27ยังไม่ยอมแพ้วะ
27ยังไม่ยอมแพ้
ยังไม่รู้ตัว
โซน่าสวัสดีครับ
ไปไกลๆดินนขี้เลือน
ขอไปทีนึง
นนขี้เลือนแทงบ้านทำไมเลือดหายไปเยอะเลือดน้อยโดนมดกัดก็เป็นศพแล้ว
แข็งแขวนแม่ง เหรอไหนลงไหมมดอ่ะ
นนขี้เลือน
ละอดใจนักสู้
ไม่มีไง ถ้ามีมึงตายไปแล้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 กูตายดิ
เดี๋ยวมันจะลาไอ้ไทยมึงลาไอ้ไทย
อันติไม่ได้วะ
เฮ้ยตอนกูไง
ไม่นะ
ใครแม่งไกลวะไม่ช่วยกูเลย
กูตายหนึ่งเลย ไอ้นนขี้เลือนมามึง
มึงรอกูไงมึงได้มึงรู้ว่า
ทำไมต้องกระซิบกัน
กูสาทำ perfect score
ทำไมต้องกระซิบกันด้วยวะ
คุยนนขี้เลือน มาคุยกับกู
อ้าวมึงไงสัตว์ไอ้ไทยขี้เลือน
เงียบไปสัตว์ มึงรู้ไหมกูตายหนึ่งแทนที่กูจะ
มึงเงียบไปสัตว์
15-0 กลายเป็น 15-1 นานๆทีกูจะได้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้ทั่วไปอ่ะธรรมดาเล่นแต่แรงไม่เห็นจะเคยเป็นเลย
ก็เรื่องของมึงครับไม่ใช่เรื่องของกูแล้วมึงบอก
แรง
เออเอา
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
จะตายเพราะหมาแล้วโอเค
จบเลยแล้วกัน คลิปจะได้ไม่ยาวกูจะได้ไม่ต้องตัดต่อ
ขี้เกียจเล่นละ
เงียบไปดินนขี้เลือน
อยู่เล่นกัน
อะไรมึงใครคุยกับมึงนะ
ขี้เลือนก็ขี้เกียจอย่างนี้แหละ อ๋อไอ้ใหญ่มา
ไอ้ใหญ่เว้ย
ไม่ กูตายแค่หนึ่งพอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะตายแล้ววะ กินเล่นกัน
เชียงใหม่อาเซียเจ้าคิดเจ้าแค้น
มาเต็มเลย
แค้นมึงอันนี้
เดี๋ยวอาเซียมึงทำอะไรเนี่ย
อะไรกู
มาแล้ว
ตัวนี้แม่งสเต็ปยากที่หายดูดเลือดก็ไม่มียัดเป็ด
ก็ออก
ออกเวทแวมไพร์เหรอ
กูไม่ฟาร์มแล้วเนี่ย
เงียบดินนขี้เลือน
เล่นแล้วเนี่ย อะไรมึงไอ้สัตว์
โอ๊ะ
ตายไปมึงอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณเพื่อน อะไรไม่ตายใครตาย
ยังด่ามันอยู่เลยไอ้สัตว์เลย
ขอบคุณเพื่อน
กูจะช่วยมันละกูเป็นคนดี
ชิบหายยกไปโดน
ไม่คือแอร์ตันด้วยอาเซียไม่เข้ากูงงมาก
อาเซียนเล่นแต่อาซิกเจ้าคิดเจ้าแค้น
มันอาคาซิกมันไม่อยู่ตรงนี้เท่าไหร่โอ้เพื่อน ไม่โอ้
ชนะแล้ว
เอ้ยปล่อยตายปล่อยตาย
ของฟรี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 
เข้าเลยเข้าเลยนิด เอ้ย
มันเอาอีกแล้ว
ไม่กูตาย สอง
กูตาย
ไอ้เนตมึง ไอ้เนตขี้เลื่อน
ไอ้สัตว์ทอง
เพราะมึง เฮ้ยโอโชเทพว่ะโอโชเทพว่ะอะไรวะ
น่ากินแล้ววะไอ้พวกนี้
ไอเชี่ยนนขี้เรือนไม่เข้าไฟ
นี่ไงมันแอบหนีออกมาก่อน
ไอ้ตุ๊ด
ตัวเด็กดอกรอรัดอย่างนี้ครับ
ไอ้ตุ๊ดโดนฆ่าไปสมน้ำหน้า
โอ้ยแย่ กูตกใจ หมดไอ้สัตว์
เอามันไม่ลงหรอกมันคืออาจารย์ไก่เลย
อาจารย์ไก่
เกือบละ
โอ้มันสเต็ปอย่างไก่เมื่อกี้กูนึกว่าจะโชว์หัว
ไอ้เหี้ยตอนแรกบอกโหดพวกมึงนี่ยังไงกันวะ
มึงเอาไงวะนนท์ขี้เลือน
มึงเอาไงสัตว์
นี่สรุปชื่อข้างหลังนี้มันหามายังไง
เขาบอกต้องตั้งสโมสร
ก็ตั้งแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย
หรือต้องเป็นภาษาอังกฤษ
นี่ไงมีแล้ว มีแล้วนี่ไง
มึงไปถามไลออนเออวะ
มันมีอยู่แล้วอันนั้นอะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมคนอื่นแม่งมีกัน
แล้วสรุปหายังไงนนท์ ภาษาอังกฤษ
นะ
เติม20,000นะเชื่อกูไลออดให้
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
ไม่สรุปมันเอายังไง
เอาอะไรอ่ะ
ชื่อ
ชื่ออะไรอะไรมึงเนี่ยกูงง
ชื่อเทพๆอะ
ยังไงอ่ะ
ชื่อข้างหลังไง
ยาโอ้มึงคิดจะสู้คนมีสมัยเหรอ
ไอ ตรงเนี้ยเหรอตรงเนี้ยเหรอ
แต่มึงไม่มี
ชื่อตรงเนี้ย ชื่อตรงนี้ปะล่ะ
ไม่มี
ไอสัตว์มึงยังไงเนี่ย
ทองพยายามทำ
ก็มันไม่มีไงกู
มึง
อะไรทอง
เลยถามว่าเอายังไง
คุยไม่รู้เรื่องเนี่ย
ทองพยายามทำ
เอาขั้นสูง
เย่
ไปไหนลูก
ไกทองไกไก
คิดว่าบินเร็ว
ไก
เลียเลียค่อยๆเลีย
โอ้ย มาพร้อมความมั่นใจว่ะ กูนี่แหละตัวแบกทีม
อย่าลัดกูกูหมุนเล่นอยู่
ตัวแบกทีม
โอ้ยกูจะอาย
ไอ้กูแช่อยู่อย่างนี้เลย
51 51 51อะไรวะ
อะไรวะ
โอ้ เร็ว
ไอ้นนท์แม่งช้าว่ะ
มาไม่ทัน งานเลี้ยงทุกรอบเลย
ไอ้เข้าไปเอากำแพงอันนี้ เอ้าเฮ้ย
จบละ
เฮ้ยอะไรเนี่ยกูจะเข้าไปเอากำแพง
ห่วย
ยังแพงมันเลื่อนไม่ลด
ไม
กูพยายาม่เซล
กูกากไงเนี่ยไม่เอาไม่ได้
ไอ้สัตว์แม่งเลือดไม่ลด
มึงอะกากใครไม่ต้องมาขี้บ่นสัตว์
มากากนนขี้เลือน
แม่งเปิดโหมด
มึงอะกาก
จีครับผม
GM ไม่สัตว์
ใครขี้